เกษตรกรที่เพาะปลูกเห็ดเป็นอาชีพเมื่อทำไปในระยะหนึ่งมักประสบปัญหาขยะจากก้อนเชื้อเห็ดที่หมดอายุ แต่ปัญหานี้กำลังจะหมดไป หลังจากที่กฤษณะจูจ้อย เกษตรกรในเขตหนองจอกรายนี้ คิดค้นและพัฒนานำก้อนเชื้อเห็ดเก่าที่หมดอายุ มารีไซเคิลทำก้อนเชื้อเห็ดใหม่ โดยใช้ส่วนผสมจากก้อนเชื้อเห็ดเดิม การนำวัสดุเหลือทิ้งมาใช้ให้เกิดประโยชน์นี้ นอกจากเป็นการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกรแล้ว ยังช่วยกำจัดขยะที่เกิดจากภาคเกษตรอีกด้วย
ผมก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะลดต้นทุนตรงไหนได้บ้างนะครับ ผมก็เลยลองลองทำดูว่าการใช้ขี้เลื่อยเก่าเนี่ยเอามาทำเป็นก้อนเชื้อใหม่เนี่ยทำได้ไหม แล้วอัตราส่วนที่ผสมเนี่ยควรทำยังไงถึงจะเหมาะสมและออกดีที่สุดนะครับ อัตราส่วนที่ผมใช้เนี่ยเมื่อก่อนผมใช้อยู่ เจ็ดสิบ สามสิบ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็น ห้าสิบต่อห้าสิบ เลยนะครับ ผลผลิตที่ได้คือเหมือนเดิม ไม่ต่างอะไรจากการใช้ขี้เลื่อยใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเรายังสามารถลดต้นทุนได้ด้วยนะครับ ต้นทุนที่ว่านี่คือหมายถึงว่าต้นทุนหลักๆเราคือขี้เลื่อยตรงนี้แหละ ลดต้นทุนได้ครึ่งหนึ่งเลย
การรีไซเคิลก้อนเชื้อเห็ดเก่าให้กลายเป็นก้อนเชื้อเห็ดใหม่นั้น จะมีการแยกขี้เลื่อยเก่าออกจากก้อนเชื้อเห็ดที่หมดอายุก่อน จากนั้นให้นำขี้เลื่อยเก่ามาผสมกับขี้เลื่อยใหม่ ในอัตราร้อยละ ห้าสิบต่อห้าสิบ เติมรำข้าว ปูนขาว แป้งข้าวเหนียว ยิปซัม ดีเกลือ และกากน้ำตาลเพิ่มลงไป หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพียงเท่านี้ก็ได้ก้อนเชื้อใหม่ที่พร้อมหยอดเชื้อพันธุ์เห็ดหลากหลายชนิดที่ตลาดนิยม อย่างเห็ดนางฟ้าฮังการี นางฟ้าภูฐาน และเห็ดเป๋าฮื้อ ส่งขายเดือนละ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ก้อน ในราคาก้อนละ หกถึงแปด บาท กฤษณะยังบอกอีกด้วยว่าขี้เลื่อยเก่าจากก้อนเชื้อเห็ดที่หมดอายุ ยังสามารถนำมาเป็นวัสดุเพาะเห็ดโคนน้อย ขายสร้างรายได้เป็นรายได้เสริมที่น่าสนใจเลยทีเดียว และจากที่ได้ทดลองปลูกในลักษณะกองเตี้ย โดยใช้ขี้เลื่อยเก่าผสมกับสารอาหารของเห็ดอัดลงแปลง หนาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วโรยเชื้อเห็ดโคนน้อยบนหน้ากอง คลุมด้วยพลาสติก สาม วัน เพื่อให้เชื้อเจริญเติบโต หลังจากนั้นจึงเปิดให้อากาศเข้าวันละ สอง ชั่วโมง เห็ดโคนน้อยก็ให้ผลผลิต สามารถเก็บต่อเนื่องได้ประมาณ หนึ่ง เดือน จำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันเห็ดโคนน้อยนี้เป็นที่นิยมบริโภคเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในต่างประเทศที่นำมาอัดกระป๋องจำหน่าย
ถ้าปกติแล้วการเพาะเห็ดต่างๆต้องมีโรงเรือนนึกออกไหมฮะถ้าอย่างเกษตรกรบางคนเนี่ยอาจจะมีทุนจำกัดหรือว่าด้วยประการใดก็ตามนะครับ การสร้างโรงเรือนเนี่ย ย่อมย่อมเป็น ทุนจมว่าง่ายๆนะครับ ทีนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเออเราไม่ต้องใช้โรงเรือนได้ไหมในการเพาะเนี่ยเราเอาผ้าใบมาคลุมให้อุณหภูมินั้นน่ะมันเหมาะสมกับเห็ดที่มันจะเกิดมันทำได้ไหมนะครับ คือผมก็เลยคิดในการเพาะเป็นแบบกองเตี้ย เห็ดโคนน้อยเพาะแบบกองเตี้ยนะ
การนำก้อนเชื้อเห็ดเก่ามาหมุนเวียนใช้ทำก้อนเชื้อเห็ดใหม่นั้น นับเป็นอีกหนึ่งวิธีการลดต้นทุนการผลิต นอกจากจะช่วยให้ประหยัดในเรื่องขี้เลื่อยเพาะเห็ดที่หายากและราคาแพงแล้ว ยังเป็นการกำจัดขยะจากการเพาะเห็ดไปด้วย และหากใครสนใจที่จะเรียนรู้ สร้างรายได้จากการทำก้อนเชื้อเห็ดใหม่จากขี้เลื่อยในก้อนเชื้อเห็ดหมดอายุ รวมถึงการเพาะเห็ดโคนน้อย เป็นรายได้เสริม สามารถเข้ามาเรียนรู้กันได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่กฤษณะฟาร์มเห็ด เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร